พชร์ อานนท์ ประกาศตามหาทิดไพรวัลย์ ยื่นมือช่วยค่าผ่าตัดคุณแม่ก้อนใหญ่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องบอกว่าขอกราบหัวใจเมื่อล่าสุดผู้กำกับคนดังอย่างพชร์ อานนท์ได้ประกาศตามหาทิดไพรวัลย์ ยื่นมือช่วยค่าผ่าตัดคุณแม่ก้อนใหญ่ ต้องบอกว่าเป็นอีกข่าวที่หลายคนให้ความสนใจเมื่อพระมหาไพรวัลย์ วรวัณโณ ได้เลิกสึก และได้โพสต์ระบุข้อความว่า สิกขัง ปัจจกุขามิ ข้าพเจ้าขอบอกคืนสิกขา วินยัง ปัจจกุขามิ ข้าพเจ้าขอบอกคืนพระวินัย ปาโมกขัง ปัจจกุขามิ ข้าพเจ้าขอบอกคืนปาติโมกข์ คิหิติ มังทาเรถะ ขอท่านทั้งหลายจงจำข้าพเจ้าไว้ว่าเป็นคฤหัสถ์ ในเวลาต่อมาก็ขอส่งกำลังใจให้กับพระมหาไพรวัลย์หรือทิดไพรวัลย์ที่ล่าสุดหลังประกาศสึก ก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กตัดพ้อก่อนส่งคุณแม่เข้าผ่าตัดใหญ่ โดยครั้งนี้ทิดไพรวัลย์ได้โพสต์รูปภาพขณะอยู่กับคุณแม่ในโรงพยาบาล ระบุข้อความว่าแม่เตรียมจะผ่าตัดแล้ว อยากจะกอดก็ยังกอดไม่ได้ ล่าสุดขอกราบหัวใจ เมื่อล่าสุดผู้กำกับคนดังอย่างพชร์ อานนท์ได้ประกาศตามหาทิดไพรวัลย์ ยื่นมือช่วยค่าผ่าตัดคุณแม่ก้อนใหญ่ โดยทางพชร์ อานนท์ได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุข้อความว่า พยายามติดต่อหลายทางแล้ว ใครรู้เบาะแสท่านบ้าง ติดต่ออดีตพระไพรวัลย์ไม่ได้เลย ใครติดต่อได้บ้าง อยากจะช่วยค่าผ่าตัดคุณแม่ท่านบ้าง ใครติดต่อได้บอกหน่อย ท่านยังมาเล่นหนังให้เราเลย